คลิปนี้เดี๋ยว เรา จะสอนเอ่อแชร์ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ การ การคัดเลือกแม่พันธุ์ของผม เวลาเราเวลาผมคัดเลือกแม่พันธุ์ Netherland Dwarf เนี่ยเข้าเข้าบ้าน ใช้หลักอะไรบ้างในการเลือกในการคัด ที่จะเอามามาเพาะพันธุ์ที่บ้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้อง ปรับไปตามตัวผู้ที่เรามีด้วยนะครับ แต่แต่ หลักหลักใหญ่ในการเลือกเนี่ย ส่วนใหญ่แทบทุกบ้านอยู่แล้ว เราจะเลือกตัวผู้ที่ overall ค่อนข้างดีอยู่แล้ว จะไม่ไม่ไม่ใช่แบบ เสียอะไรแบบเยอะๆ หลักๆ ก้นแหลมไหลยาวอะไรอย่างนี้ไปเลย เอาเอาเอา เราตั้งจากตัวผู้ที่ overall ดีๆนะครับ แล้วเราจะคัดตัวเมียเข้าบ้านเราจะคัดแบบไหน โครงสร้างก่อน โครงสร้างเหมาะสมกับตัวผู้ที่เรามีหรือเปล่าคำว่าโครงสร้าง ใน step แรกที่ผมมอง ผมมอง top line ก่อน คำว่าโครงสร้างมองจาก side view เหมือนเหมือนที่ pan มามองมาอย่างเงี้ย เราก็จะมองเห็นเส้น side view ก็คือเส้นหลังมัน ว่าเส้นหลัง smooth ไหม โค้งดีไหมแฟลตเยอะไปไหม ตัวผู้ที่เราตั้งใจจะเอาไปลงด้วยเนี่ย ตัวผู้ตัวนั้นน่ะ มันแฟลตตรงไหน มันมันต้องแก้ตรงไหนหรือเปล่า หรือว่า สมมติตัวเมียตัวเนี้ย สมมุติตัวผู้ที่บ้านเราดีกว่า ตัวผู้ตัวตัวผู้ที่บ้านเราหลังมันแฟลตมากเลย ตัวเมียตัวเนี้ย หลังมันแบบเส้นหลังมัน มันเต็ม มัน smooth มันเต็ม มันก็เท่ากับมันไปแก้กับตัวผู้เราได้แหละ อย่างแรก อันนี้แค่จุดเดียวนะครับ หลักๆเราจะดูเป็น overall ก่อนเนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะดู ผมจะโพสดูกระต่าย ผมจะโพสตัวเมีย แล้วก็ ดูเส้นหลัง ดูซิเส้นหลังมันเป็นยังไง เหมาะไหมอ่า สมมติข้อแรกผ่าน เส้นหลังเป็นเส้นหลังอย่างที่เราตามหา ข้อเสียก็ต้องไม่ตรงกับตัวผู้ที่บอกไปแต่แรก คำว่าเส้นหลัง นอกจากแฟตแล้วมันมีอะไรอีก มันมีไปจนถึงสะโพกที่ลงควรจะต้อง ตัด ลงไปจนถึงพื้น ไม่ใช่หุบเข้าไป ไม่ใช่บานออกไป ข้อเสียไม่ตรงและ และมันมีข้อดีที่เราตามหาอยู่ด้วยหรือเปล่า ข้อดีคือ สมมุติ ยกตัวอย่างตัวผู้ ตัวผู้เราอย่างที่ยกตัวอย่างไปครั้งแรกครับ ตัวผู้เราแฟต ตัวเมียตัวนี้มีข้อดีที่เอามาแก้กับตัวผู้เราได้ มันเต็ม มันไม่แฟต เออ ตัวเนี้ยจะเป็นจะไว้ในใจละ มีโอกาสละที่เราที่โอกาสละที่เราจะซื้อเข้าละ หรือเราจะเก็บไว้ละ เป็นแม่พันธุ์ อย่างที่สองสำหรับแม่พันธุ์ ผมจะดูกระดูก พอเราดูโครงสร้างเราดูเส้นหลังเสร็จปุ๊บ คราวนี้ดูกระดูก พอดูกระดูกเราจะเริ่มใช้วิธีการจับ การดูจาก top view แล้วมองจากข้างบนลงไป พอข้างๆเราตรวจแล้วครับเราตรวจจากด้านข้างแล้วเรามองจากข้างๆแล้วเราดูจาก side view แล้วเราจะมองจากด้านบนบ้างด้านบนคือกระดูก ความกว้าง ว่ามันกว้างไหม กระดูกหนาไหม เหมือนที่เคย พูดไปก่อนหน้านี้ครับเวลาดูกระดูก กระต่ายดูหูได้เลย จับหูก่อนผมจะจับดูหูก่อนว่ามันหนา หนาเพียงพอไหม เวลาดูกระดูกผมจะดูจาก top view แล้ว มองจากมุมบนลงไปข้างล่าง เมื่อกี้เราดูข้างๆใช่ไหมครับคราวนี้เราจะมองจากข้างบนลงมาข้างล่าง พอมองจากข้างบนลงมาข้างล่างต้องยังไงครับ กว้าง กว้างไม่พอเราต้องจับละ เราต้องใช้วิธีการจับ เมื่อกี้เหมือนเล็งๆและลูบ เน้นสัมผัส คราวนี้พอมองจากข้างบนเพื่อดูความกว้างดูความความหนาของกระดูกผมจะเริ่มใช้ใช้มือในการ จับ กะระยะความกว้างของมัน อย่างแรกที่ดูอะไรครับ ดูไหล่กันเลยเห็นชัดๆมองจากข้างบน ไหล่กว้าง ตัวเมียไหล่กว้าง มันเป็น มันเป็นหลักใหญ่เลยในการหากระต่าย compact type ไหล่กว้าง ไหล่กว้างมันส่งผลถึงยังไง อกกว้างนี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้อก ไม่รู้เห็นไหมเห็นไหม เห็นอกไหมครับ อกกว้างนี่ กระต่ายบางตัวไซส์สามเดือนนะ ผมจะใช้สามนิ้วเนี่ย สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปที่อก เนี่ยมันจะสอดเข้าไปที่อกได้เลย เนี่ย สามนิ้วเนี่ยสอดได้เลยสี่นิ้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้าไหล่มันหนามันกว้างอกกว้างเนี่ยโอ้โห มีโอกาสที่จะให้ลูกดีๆเนี่ยไหล่ดีๆเนี่ย สูงมากเกิน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะ ตัวเมียเลยนะครับ เนี่ยอกกว้างๆอย่างเงี้ยดีนักแหละ หาเลยแต่ก็ไม่ใช่โฟกัสที่อกอย่างเดียว พออกกว้างไหล่กว้างเสร็จ ผมจะมาดูสะโพก ส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับ ไหล่อกแล้วก็มาที่สะโพกของตัวเมีย ในการหาแม่พันธุ์ สะโพกเต็มไหม สะโพกสะโพกคือ อ่าถ้าศัพท์ในกระต่ายเขาก็เรียก high quarter high quarter ก็คือเมื่อเราสัมผัสไปแล้วเนี่ยตรงช่วงสะโพกมันทั้งหลายเนี่ยตรงก้นมันเนี่ย มันจะรู้สึกถึงความเต็มครับเมื่อเราสัมผัสไปมันจะเต็มมือเราหมดเลย จะลูบไปตรงไหนก็เต็มคล้ายๆเหมือนกับลูกฟุตบอลกลมๆลูบไปว่าเต็มไหม สะโพก high quarter เนี่ย เนี่ย อ่าสมมุติตัวนี้ดี hindquarter ดี ไหล่กว้างดีอกกว้างดี กลางลำตัวผมแทบไม่มอง ผมไม่ค่อยซีเรียสส่วนใหญ่เรามักจะเก็บตัวพ่อพันธุ์ที่เป็น เกรดประกวดเป็นเกรดโชว์เป็นเป็นกระต่ายที่เอาไว้ประกวดส่วนใหญ่กระต่ายที่เอาไว้ประกวดอะ โดยรวมมันมักจะดีอยู่แล้วครับตัวมันจะสั้นมันจะช็อต มันจะไม่ยาว พอมันไม่พอมันไม่ยาวอ่ะตัวเมียส่วนใหญ่ตัวหลังหลังมันยาวอ่ะมันก็ไม่ได้ ส่งผลเสียอะไรมาก ขณะที่ในขณะที่ตัวมันยาวมานิดนึงเนี่ย มันกลายเป็นว่ามีพื้นที่ให้ลูกในท้องได้ได้อยู่ด้วยซ้ำ เพราะถ้าตัวเมียเล็กมากๆมันก็จะให้ลูกยากคลอดลูกยาก ให้ลูกน้อย ซึ่งยังไงก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วล่ะทำเนเธอร์แลนด์มันต้องน้อยอยู่แล้ว แต่ถ้าตัว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันก็จะมีโอกาสที่จะมีน้ำนมที่ดีให้น้ำนมเยอะ อ่ะคราวนี้พอผมดูไหล่ดูสะโพกเสร็จ หัวกะโหลก หัวกะโหลก หน้า ถ้ากะโหลกที่ใหญ่ดูเหมือนตัวผู้เนี่ยหรือหน้าที่สวยอย่างเงี้ย ผมถือว่าเป็นกำไร ถ้าย้อนดูตั้งแต่ต้นผมเปิดมาปุ๊บผมดู body ก่อน ขั้นแรกครับดู body ก่อน ขั้นที่สองก็ดู body ต่อ แล้ว ถามว่าหน้าดูไหมแทบไม่ดู แต่ถ้าหน้าสวยนั่นคือกำไรสมมติ ข้อสองข้อแรกผ่านเนี่ยผมผ่านละผมพอละ ผมแทบจะจะจะเก็บละตัวนั้น หรือ จะตีกระต่ายตัวนั้นเป็นเกรดเพาะพันธุ์หรือเกรดประกวดได้ละแทบจะประกวดได้ละเพราะอย่างน้อยโครงสร้างมันดีละ อย่างที่สี่ ราคาสมมุติในกรณีซื้อเข้า ถ้าเราต้องซื้อเข้าก็จะใช้ราคาเป็นตัวประกอบครับว่าเหมาะสมไหม เรามีมาตรฐานของเราในใจอยู่แล้วว่ากระต่ายเท่านี้หน้าตาแบบนี้ทรงแบบนี้ปกติถ้าเป็นเราเราจะตั้งราคาที่เท่าไหร่ เราไปซื้อเขาเขาตั้งที่เท่าไหร่มันเหมาะสมไหม สายเลือดเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะใช้ ในกรณีไปซื้อกระต่ายเข้าก็จะใช้สี่ข้อเลยหลักๆใหญ่ๆในการประกอบการตัดสินใจ คราวนี้มันมีทริคครับ อกอะสอนดูไปแล้ว เนี่ยวิธีดู พอโพสปุ๊บ ขาหน้ามันจะกางออกมาเองเลย อกมันจะกว้างแต่ต้องไม่ใช่เกร็งนะครับอย่างนี้เห็นชัดเลยเนี่ยมันจะกว้างเลยแต่ต้องปล่อยให้กระต่ายรีแลกซ์ก่อนนะไม่ใช่มันเกร็งเกร็งตัวอยู่นะแล้วมันก็เกร็ง ไปไปบอกมันกว้างไม่ได้นะบางทีมันเกร็งขาเกร็งไหล่ออกไป ปล่อยให้มัน relax pose ให้มันธรรมชาติครับกระต่ายอกกว้างยังไงมันก็จะกว้างเหมือนบูลด็อกเลย อ่าง่ายๆเลยครับเหมือนเหมือนหมาบูลด็อก อกกว้างๆไหล่กว้างๆ พอเราดูอกเสร็จครับ เวลาผมเช็คตัวเมีย พอผมเช็ค hindquarter เนี่ยพอผมมั่นใจใน hindquarter ที่ดีนะ ส่วนใหญ่พอรู้สึกว่ามันเต็มปุ๊บเนี่ย ผมจะ recheck อีกรอบนึง คือการนี่ ดูที่สะโพกของกระต่าย ดูที่ขา ความกว้างของสะโพกเห็นไหมครับ พอมันกว้างมันส่งส่งถึงอะไรถึงขาหลัง ที่มันควรจะต้องอย่างนี้ นี่ขนานกันอย่างนี้ เห็นไหมครับ ขาหลังขนานกัน เป็นเส้นขนานอย่างนี้เลย จะไม่ใช่แบบหนีบๆเข้าอย่างนี้ จะไม่กางออกไปอย่างนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยธรรมชาติเนี่ยพอโดนท้องมาเห็นไหมมันจะเกร็งขาธรรมชาติ ขึ้นมา เนี่ยเราจะเห็นเป็นคล้ายๆทรงเกือกม้าครับเนี่ย เนี่ยคือ hindquarter ที่ดีแต่แต่ใช้หลักอย่างนี้หลักเดียวไม่ได้นะเราต้อง เราต้องสัมผัสด้วยนะครับเราต้องเช็ค hindquarter ก่อนเห็นไหมตอนที่ผมบอกที่แรกคือ ผมเช็คจาก จากการ pose ก่อนจากการจับจากการสัมผัสก่อน แล้ว วิธีเนี้ย คือการ recheck เนี่ยคือการ recheck อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจ นี่ เห็นไหมครับ อ่าหงายขาอย่างเงี้ยนอกจากดู hindquarter ที่ว่าดูความขนานของขาหลังแล้วได้อะไรอีก ได้ดูมวลกระดูก ขาหลังที่ดูกว้างความยาวความกว้างเนี่ยดู balance ดูป้อมเนี่ย มันบ่งบอกถึงกระดูกที่ดี เห็นไหมครับ ถ้าขารีบๆเรียวๆยาวๆเนี่ยยาวๆเนี่ยเป็นรีๆยาวๆเนี่ยส่วนใหญ่คือกระดูกบางเราจะใช้คำว่ากระดูกบางก็ได้กระดูกหนากับกระดูกบาง ส่วนใหญ่ขาอย่างเงี้ยคือมวลกระดูกที่ค่อนข้างหนาใช้ได้ดี ผมจะไม่ผมจะไม่เลือกแม่พันธุ์ที่ขายาวๆขาจะเป็นเรียวๆอย่างเงี้ยกระดูกบางๆเนี่ยเราจะไม่ใช้ ยกเว้น ทุกอย่างจะดีหมดเลยแต่กระดูกบางอันนั้นอาจจะเก็บไว้ใช้แต่น้อยมากที่จะเจอเพราะว่า เราทำ compact type มันต้องการความหนาความตันของโครงสร้างร่างกาย ถ้าเลือกแม่พันธุ์ดี โอกาสที่จะได้ลูกดี มีเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวผู้สวยผมว่าทุกคนดู ดูเป็น มันดูไม่ยากตัวผู้สวยๆ แต่ตัวเมียสวยๆเห็นหลายคน มักจะ คิดว่ากระต่ายตัวใหญ่คือเกรดแม่พันธุ์ กระต่ายตัวเนี้ยตัวใหญ่ครับมีโอกาสน้ำหนักที่จะ over over overweight ประกวดไม่ได้ แต่ พอเราโพสแล้วมันเหมือนกระต่ายเกรดโชว์ที่ ไซส์ใหญ่ ไหลยาวนิดยาวหน่อยผมไม่ไม่ว่ากันไม่ได้เก็บไว้ประกวดเราจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ นี่อยากให้เอา ลองลองดูถ้าใครเพาะแล้วยังรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จ ลองลองใช้วิธีผม ลองลองดูเผื่อจะช่วยได้ มันเป็นวิธีที่ที่ใช้มาตลอดสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงกระต่ายนำเข้ากระต่ายนอกเนี่ย ผมว่า วิธีนี้ค่อนข้าง ค่อนข้าง สากลด้วยเพราะว่าการดูอกการดูขาอะไรเงี้ยก็กรรมการสอนมาทั้งนั้น เป็นกรรมการที่มาจากอเมริกาเวลาเขามาตัดสินเขาก็ช่วยสอนช่วยแนะเวลาเขาเขาไปฟาร์มเราไปอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนแนะนำให้ อยากให้ลองเอาไปใช้ดูครับคลิปนี้น่าจะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ